ไหมสวัสดีนะคะ น้องแตนสวัสดี สวัสดีทุกท่านค่ะบอตอบ สวัสดีครับ น้องแตนสวัสดีทุกคนนะคะ อันอันนี้พี่สะพ้ายอันนี้จะเป็นผงผักหกสิบห้าชนิดของกาบาเมด ที่ไปดูในนั้นก็ได้หนูหนูกินมาสองสามปีแล้ว แต่ว่าไม่ได้กินบ่อยนะ เวลามีตังค่อยซื้อ อันนี้ซื้อให้น้องโบต้ากินกินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ล้างลำไส้ดี แต่ว่ามันเป็นอาหารที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรไม่มีสารเคมีอย่างอื่นมีแต่ อันนี้ผงผักถั่วผงผักงอกจากเม็ดถั่วเม็ดอะไรที่กำลังเพาะงอกอ่ะ แล้วก็มาบด อันนี้เป็นผงผักหกสิบห้าชนิดล้างท้องดีมาก แต่ไม่ใช่ถ่ายปูดนะ แต่เป็นล้างลำไส้เหมือนเรากิน กินข้าวไม่ได้เคยล้างลำเราไม่เคยล้างลำไส้กินอันนี้ดี สองอย่างนี้ก็ได้ กินอันนี้ก็ได้ ถ้าคนจะล้างลำไส้ก็คือ เช้าสองเย็นสองซอง ราคาไม่แพง แพงตีบอกเวลามีตังคอยซื้อ หนูอยู่บ้านนอกหนูไม่มีเงินเดือนน่ะ ถ้าถ้ากล่องใหญ่หกสิบห้าซอง มันจะพันห้าสิบ บาท ถ้ากล่องเล็กยี่สิบเอ็ดซองสามร้อยสำหรับหนูคือหนูไม่ได้มีเงินเดือนไง ก็ซื้อตามมี พอมีตังก็ซื้อ พอหมดก็เว้นไว้ก่อน คือไม่ได้กิน แต่ถ้าคนกินต่อเนื่องเนี่ย เบาหวานความดันกินแล้วดี ลำไส้คนแก่ที่แบบกินข้าวน้อย ไม่ค่อย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับโบ สวัสดีครับโบต้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาหกไลค์แล้ว นานๆกินที แต่ว่าเป็นตัวแทนแต่เราไม่ได้ซื้อประจำไง แต่ว่าก็ได้ขายส่งแบบว่าเด็กๆบ้าน เด็กๆชอบกินแต่น้ำหวานไม่กินข้าวไม่กินนมเนี่ยก็จะกินเสริม เด็กก็จะสุขภาพเหมือนโบต้ากินอ่ะก็จะ alert เด็กจะไม่เครียดจะอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสำหรับอันนี้นะธัญพืชนะ แต่ผักนี่คือมันจะมีรสขมหน่อยๆ เพราะว่าผักผักล้วนหกสิบห้าชนิด ที่คุณหมอแบบแนะนำให้หนูกินเนาะก็เลยกิน เพราะหนูเป็นริดสีดวง ขับถ่ายง่ายบำรุงผิวบำรุงผมด้วยนะสำหรับคนที่แบบเป็นผู้หญิงฮอร์โมนผู้หญิงอ่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณให้มาลัยท่านว่าแม่ได้ทิปอีกแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆ เย้ <laughs> มาขอบคุณแบบใหม่พัชรีอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่บุญ ขอบคุณมากๆเลย มาให้ค่าขนมเด็กๆอีกแล้ว วันนี้ธันวาโป๊ก็เลยไม่ได้แบบใหม่พัชรีเขาเล่นน้ำเขาเล่นน้ำแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะ ถ้าแบบว่าผู้คนแก่ที่แบบหนูจะส่วนมากจะซื้อให้พ่อกิน เพราะว่าพ่อจะกินข้าวแต่เช้ากับเย็น ถ้ามีตังค์แต่รอบนี้ยังไม่ได้เอาไปให้เลย อยู่รถ ยังไม่มีเวลาไป เขาจะกินข้าวเช้าตอนเก้าโมงแล้วก็ข้าวเย็นประมาณสามโมงสี่โมง ก็จะให้เขากินอันนี้เสริม เพราะว่าแกป่วยหลายโรคไง แกป่วยหลายโรคแล้วก็ อันนี้มันจะเสริมมันจะคุมเขาเรียกว่าอะไรนะคุมอารมณ์น่ะ อันนี้มันจะทำผงเขาเรียกว่าอะไรนะผงความสุขสุขภาพดี สุขภาพจิตดีอะไรเงี้ย ควบคุมอารมณ์จะให้มีสีมีสีเข้มกับจืดเพราะอะไร อันนี้มันคือหนูอธิบายไม่ชัดเจนใช่ไหมอันนี้เป็นธัญพืชเพาะงอกยี่สิบสี่ชนิดที่แบบถั่วงาเม็ดถั่วสีขาวสีแดงที่ธัญพืชที่กำลังงอกอ่ะเขาเพาะให้มันเป็นงอกมันจะมีสารอาหารเยอะใช่ไหมแล้วเขาก็จะมาบดอยู่ในซองนี้ยี่สิบสี่ชนิดเนี่ย วันนี้หนูไม่ได้เอาซองมันมากล่องมันมา สามารถชงในอันนี้ได้นะ ใส่น้ำใส่กาแฟใส่น้ำดื่มใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่โจ๊กใส่ข้าวต้มมันจะหอม มันจะหอมนี่เป็นธัญพืชที่เด็กกินได้ ตั้งแต่เด็กยันผู้ใหญ่เด็กที่เริ่มทานอาหารได้ผสมในสารอาหาร หรือว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็คือสารอาหารครบห้าหมู่ไม่ต้องไปบดตับบดหมูแล้วสารอาหารต้มผักแล้วไปบดเงี้ยอันนี้สามารถเติมในอาหารคนป่วยได้เลย อันนี้คือผงผักล้วนหกสิบห้าชนิด อยู่ในซองเดียว มันจะแบบ ขมๆหน่อยสำหรับคนที่ชอบกินผักอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับคนที่ชอบกินผัก เหมือนอายุเยอะแล้วกินผัก วันหนึ่ง ไม่สามารถกินผักได้หกสิบห้าชนิด อะไรเงี้ย ในนี้มันเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวนี้เพิ่งออกใหม่หนูก็เพิ่งลองกินกล่องหนึ่ง กล่องที่สองกล่องหนึ่งไม่ใช่กล่องที่สอง ชงดื่มบางคนที่เขาทานผักได้ พี่บางคนที่เขาทำเกี่ยวกับสุขภาพพวกออกกำลังกายอย่างเงี้ย อันนี้ไม่ใช่ยาแบบตามกระแสนะ เจ้าของบริษัทเขาจะทำแบบว่าทำเพราะว่า